ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Good Memory หลังจากที่โยทำคลิปเกี่ยวกับสีเสื้อไปนะคะทุกคนแล้วก็มีผลตอบรับที่ดีมาก เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะโยก็จะมาพูดถึงเรื่องเล็บ ใครที่สายมูแล้วก็ชอบทำเล็บนะคะ มาฟังทางนี้นะคะ แล้วก็โยก็จะดูดวงทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึง เอ้ย วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนก็อยู่ในช่วงท้ายคลิปนะคะ ถ้าใครอยากดูดวงกับโยนะคะ แล้วมาดูกันว่าทุกคนจะเฮงหรือว่าจะไม่เฮงหรือว่ายังไงนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ความเชื่อเนาะทุกคน มาค่ะ เดี๋ยวโยจะพาทุกคนนะคะ เราเอ่อก่อนก่อนอื่นขอเกริ่นไว้ก่อน เราไม่ค่อยได้มานั่งคุยแบบนี้นานๆนะคะ วันนี้นะคะ ก็เป็นฤกษ์ยามงามดีใช่ไหม พูดไม่ผิดใช่ไหม <laughs> ก็เป็นถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีนะคะ ที่โยจะพาทุกคนมาดูเกี่ยวกับเรื่องเล็บนะคะ หลังจากที่โยไปเรียนมานะคะ ทุกคนอ่าโยก็เลยจะมาบอกทุกคนว่าการทำเล็บก็ มันก็เหมือนเป็นสีมงคลให้แก่ร่างกายเรานะคะ ทุกคน มันนั้นเราอาจจะไม่ได้ใส่เสื้อสีนั้นนู่นนี่นั่นก็ก็ถือว่าเป็นพลังงานพลังงานหนึ่งนะคะ แล้วก็โยก็จะมาพูดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ว่าควรทำสีไหนนะคะ ทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันก็แล้วอยู่ที่แล้วแต่อยู่ที่คนน่ะเชื่อว่าเราจะ ปังหรือไม่ปังนู่นนี่นั่นเราจะแบบทำดีหรือไม่ทำดีนะคะ ทุกคนก็บางทีเราไปทำตามร้านอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปเลือกสีที่มันแบบอาจจะไม่ถูกโฉลกกับเรานะคะ เหมือนบ้านเนี่ยค่ะ เราทาสีแล้วมันไม่ถูกโฉลกแล้วก็มันไม่ถูกโง่เฮงนู่นนี่นั่นในการอยู่มันก็จะไม่ มันก็จะ อยู่ไม่สบายอะค่ะทุกคน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะว่าเราควรทำสีเล็บสีไหนนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ทุกคนถ้าเรื่องการงานต้องสีส้มนะคะ ทุกคนเมื่อก่อนโยถึงว่าโยถึงชอบทำสีส้มมันเป็นอะไรไม่รู้ว่าคือแบบพอเราพอทาสีส้มแล้วมันรู้สึกแบบโดดเด่นมากทุกคนแล้วก็ทำให้มือขาวด้วยนะเออใครที่ชอบทาสีอยู่แล้วถ้าทาสีส้มอ่ะคือแบบจะรู้เลยว่ามือของเราเนี่ยคือแบบจะขาวขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องการงานนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็โยจะขึ้นสีให้ด้วยนะ เวลาโยอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทุกคนก็เข้าไปดูสีได้ การงานนะคะขอให้เป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูแล้วก็เรื่องความรักนะคะขอเป็นสีน้ำเงิน ก็เออบางทีก็อาจจะไปปิ๊งปังกับผู้ชายบ้างทุกคนมันก็อาจจะช่วยเราได้นะคะ ส่วนคนที่เกิดวันอังคารนะคะ การเงินนะคะขอให้เป็นสีน้ำตาล สีนูดคือแบบออกน้ำตาลนะคะทุกคนแล้วการงานนะคะทุกคนก็จะเป็นสีประมาณสีเทา ขาวเทา สีเทาอะค่ะแล้วก็ความรักให้เป็นสีเขียวนะคะทุกคน สีเขียวบางคนเขาบอกว่าเหนียวซับแต่ดูดูลักษณะของวันแล้ว คนที่เกิดวันอังคารนะคะถ้าทาสีเขียวไปก็จะ เกี่ยวกับความรักเนาะไม่ได้เกี่ยวกับเหนียวซับนะคะ
มาดูสีวันพุธกันนะคะ สีวันพุธนะคะทุกคน การงานเอ้ยการเงินก่อน การเงินนะคะ สีม่วง การงานสีขาว แล้วก็ความรักสีเขียวนะคะโอ้วันอังคารกับวันพุธนี่คือความรักสีเขียวเนาะ
สีวันพฤหัสบดีนะคะทุกคนการงานการเงินสีฟ้าการงานสีเขียวแล้วก็ ความรักสีส้มนะคะทุกคน
ส่วนวันศุกร์นะคะ วันศุกร์นะคะ การเงินเขาจะสีน้ำเงิน การงานเขาจะสีแดง ความรักเขาจะสีดำนะคะทุกคน โยจะขึ้นซับให้ตลอดเลยนะคะทุกคนก็จะขึ้นเป็นจุดสีแล้วก็บอกวันด้วยนะ
วันเสาร์นะคะทุกคนก็การเงินจะสีเทานะคะการงานสีชมพูความรักสีแดง วันอาทิตย์นะคะการเงินนะคะสีดำการงานสีแดงความรักสี เขียวนะคะทุกคน ถ้ายังไงทุกคนก็ลองไปทำดูนะคะว่าจะปังหรือไม่ปังจะเฮงหรือไม่เฮงนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่คือสี่เล็บมงคลนะคะสำหรับคนเกิดวันไหนนะคะในปีหกห้านะคะก็อาจจะ ดีนะคะทุกคนอาจจะโยก็จะทำอยู่นะคะแต่ช่วงนี้คือโยจะรับนวด เท้าลูกค้าเนาะแล้วก็เรียนนวดนู่นนี่นั่นด้วยก็ไม่สามารถที่จะทำเล็บยาวได้นะคะถึงแม้นี่ ตอนที่เรียนทำเล็บนะคะเราก็ได้ต่อเล็บเนาะคือแบบยาวมากแล้วก็เอาออกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เตรียมนวดให้ลูกค้าด้วยมันก็จะแบบ ไม่สบายนะคะไม่สบายเออลูกค้าเนาะ <laughs> เล็บจะไปจิกเขาทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใครนวดถ้าโยไปนวดที่บ้านนะคะโยจะแถมสปาเท้าด้วยด้วยสมุนไพรจีน การนวดเท้าของโยนะคะนอกจากจะ นวดแล้วโยก็ยังกดจุดให้นะคะทุกคนกดจุดบนเท้านะคะแล้วก็ ใครมีปัญหาที่ไหนนะคะ ก็จะได้รู้นะคะทุกคน มาต่อกันที่ดวงนะคะ ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะคะ โยก็จะเริ่มจากวันจันทร์นะคะ ทุกคน วันจันทร์นี้นะคะ ก็จะได้ไพ่ใบนี้นะคะ ซึ่ง ได้ไพ่อะไร
มาเริ่มกันนะคะที่วันจันทร์นะคะ ทุกคนวันจันทร์ได้ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับผู้พิพากษานะคะ ทุกคนตอนนี้ลักษณะของไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ ความยุติธรรมนะคะ ทุกคนก็มีอะไรถูกคือถูกผิดคือผิดนะคะ ทุกคนไม่ใช้อารมณ์ตัดสินใจและไม่ลำเอียงด้วยนะคะ ก็ เป็นการปรับสมดุลได้เท่าเทียมกันนะคะ คือตัดสินใจเองได้นะคะ ทุกคนก็ใครทำดีได้ดี ใครทำชั่วก็ได้ชั่วนะคะ
สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ทุกคน วันอังคารได้ไพ่ใบนี้นะคะ ก็ระวังเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่ามีเรื่องให้หนักใจนะคะ ทุกคนอาจจะมีปากเสียงหรือว่าทะเลาะกับคนอื่นได้นะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้น ต้องทำใจให้นิ่งนะคะ ทุกคนแล้วก็อาจจะมีการ ติดต่อหรือว่ากับหน่วยงานแบบคล้ายๆแบบอะไรนะ หน่วยงานทางกฎหมายหรือว่านู่นนี่นั่นนะคะ ก็อาจจะ ทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ทุกคนก็ระวังไว้นะคะเรื่องเรื่อง วันนี้ทำไมพูดลิ้นรัวจังเรื่องความรักนะคะ ก็ไม่ค่อยดีนะคะ ก็ระวังไว้นะคะสำหรับคนเกิดวันอังคาร
สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ ทุกคนก็ ถ้าไพ่ใบนี้ก็คือสมหวังไหมสำเร็จไหมคือสำเร็จนะคะ ทุกคนคือทำอะไรก็สำเร็จแต่ว่าทุกคนคือถ้าใครได้ไพ่ใบนี้คือจะเหนื่อยมาก เหนื่อย ก็พายเรือไปด้วยแล้วก็มีคนเจาะรูไปด้วยนะคะ ทุกคนหรือว่าเออพายเรือไปแบบคนเยอะๆต้องพาคนเยอะๆไปถึงฝั่งนะคะ ทุกคนก็มันจะเหนื่อยมากแต่ว่าได้นะคะได้ แล้วทีเนี้ยก็ระวังธุรกิจการค้านะคะ ระวังโดนโกงอ่าระวังโดนโกงแล้วก็เรื่องกินเรื่องนอนนะคะก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้าจะให้ดีนะคะทำธุรกิจเรื่องแบบ เรื่องกับน้ำอย่างเงี้ยก็จะได้ดีมากนะคะ ทุกคน ไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าใครได้ไปก็หยุดพักบ้างนะคะ ทุกคนอย่าโหมงานเยอะมันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ
มาดูคนเกิดวันพฤหัสกันบ้างนะคะ วันพฤหัสนี้นะคะก็ ถามว่าจะมั่งมีสีสุขไหมคือมั่งมีสีสุขนะคะ ทุกคนแล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ตัวแทนแห่งความสามารถนะคะ คนที่ได้ใบไพ่ใบนี้นะคะ มีความมุ่งมั่นและมีความสามารถนะคะ ก็สามารถรบแล้วก็อุปสรรคทั้งหลายคือต่อสู้ได้หมดนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นคนตรงไปตรงมานะคะอชอบใช้ชีวิตนี่คือแบบหรูหรานะคะ หมาเห่าอย่างนี้ แล้วก็ มีความฝันนะคะ ฝันว่าตัวเองจะร่ำรวยนะคะ แต่ถามว่าประสบความสำเร็จไหมก็ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าเขาอ่ะชอบการค้าการขายนะคะไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าใครได้ไปแล้วไปค้าไปขายแล้วจะเฮงค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์ฟังทางนี้นะคะ คุณได้ไพ่ใบนี้จ้า ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่แห่งโชคลาภนะคะ ทุกคน ใครได้ไพ่ใบนี้คืออ่าจะมีเงินมาไม่ขาดมือนะคะ ดวงจะดีนะคะ แล้วก็จะมีลาภลอยมาตลอดนะคะ เจรจาเรื่องเงินเงินทองทองก็จะได้นะคะ สมปรารถนานะคะ ก็จะได้รับมรดกนะคะไพ่ไพ่ใบนี้นะคะ ก็ประเภทธุรกิจขายทองนะคะ เครื่องเพชรเครื่องพลอยหรือว่าเฟอร์นิเฟอร์นิเจอร์นะคะหรูหรานะคะ ของตกแต่งในบ้านนะคะ ทุกคนได้ดีมากทุกคนแล้วก็ไพ่ใบนี้นะ อย่าลืมนะคะ เงินทองนี่คือแบบไหลมาเทมาเลย นอกจากวันศุกร์ที่ว่าเฮงแล้วทุกคนมาเจอวันเสาร์ยิ่งเฮงไปใหญ่เลยทุกคนวันเสาร์นะคะ วันนี้นะคุณได้ไพ่เศรษฐีนะคะ ทุกคนไพ่ใบนี้นะคะ ทุกคนจะร่ำรวยนะคะ มีเงินมีทองไหลมาตลอดนะคะ ทุกคนไม่ขาดมือ แล้วก็จะมีสมบัติแล้วก็เงินทองเพิ่มพูนขึ้นนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าคุณกำลังจะขายที่ดินอยู่ คุณจะขายได้ดีมากราคาดีมากนะคะ แล้วก็คุณมีทรัพย์สินอะไรนะคะ หรือว่าคุณทำธุรกิจส่วนตัวคุณจะเฮงมาก อะไรกันเนี่ยสามวันนี้นะคะ วันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนคือถามว่าเฮงไหมเฮงนะคะ แต่ว่า เงินนะคะล้อมตัวคุณไว้หมดแล้ว แต่คุณไม่ยอมทำเองนะคะ ไม่ยอมเก็บใส่กระเป๋าเองเลยงงเหมือนกันนะคะว่าทำไมเขาไม่เก็บแล้วก็ไม่ลงมือทำเองนะคะ ทุกคนถ้าคุณประกอบธุรกิจนะคะ ทุกคนไพ่ใบนี้นะคะ จะโดดเด่นมากทุกคนแล้วก็ประมูลอะไรก็จะได้สมหวังนะคะ ทุกคนชนะแล้วก็ผลประโยชน์นี้คือแบบเป็นกอบเป็นกำเลย เอาเงินไปทำอะไรก็จะได้สมน้ำสมเนื้อนะคะ ทุกคนคือแบบเฮงมาก แต่ว่าต้องลงมือทำนะ ถามว่าโยดูไพ่เก่งไหมนะคะ ทุกคนก็ยังไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่เท่าที่ดูดวงมานะคะ ก็มีคนที่บอกว่าอุ้ยโคตรตรงเลยอะพี่คือแบบ เออแฟนหนูมีกิ๊กไหมอย่างงู้นอย่างนี้ก็ตรงนะคะ ทุกคนปรากฏว่ามีนะคะ ก็ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะที่ว่าจะเชื่อเราไหมนู่นนี่นั่นไหมนะคะ ก็ฝาก อี พี นี้ด้วยนะคะ ทุกคนเป็น อี พี เล็กๆเนาะที่โยมานั่งพูดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ โยอาจจะพาทุกคนไปไหนไปทำอะไรไปกินอะไรก็รอดูนะคะ ทุกคนก็วันนี้นะคะถือว่าสนุกนะคะที่ได้มาเปิดไพ่ให้ทุกคนดูนะคะ ไพ่พวกนี้นะคะก็ ช่วยทำให้เราคิดอาจจะคิดมากคิดเล็กคิดน้อยก็อาจจะแบบ มันทำให้เราเดินทางไปได้ด้วยดีนะคะ บางทีเราเปิดไพ่อะไรดีๆอย่างเงี้ย คืออาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็อย่าไปคิดอย่าไปเครียดมากจนเกินไปนะคะ ใช้ชีวิตทุกวันนี้ให้เป็นความสุขนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ อย่างโยก็อยากมีเป้าหมายในชีวิตไหมก็อยากจะ ยังอยากจะทำยูทูบเบอร์ให้ดังขึ้นนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็อยากจะ รับนวดเท้านะคะ แล้วก็นอกสถานที่คือเราไม่จำเป็นต้องนวดที่บ้านนะคะ เราไปหาคุณเอง โดยการที่แถมสปาเท้านะคะ ก็บอกไว้ต้นคลิปแล้ว สปาเท้านี้ดียังไง สปาเท้านี้ดีนะคะ ช่วยให้ทุกคนผ่อนคลายก่อนนวดนะคะ แล้วก็ มีอะไรหลายๆอย่างที่สมุนไพรที่โยทำลงไปนะคะ ก็หวังว่าจะให้ลูกค้าที่แบบมานวดกับเราคือได้ทุกอย่างเลย แล้วก็ราคาก็คือเท่าเดิมนะคะ เท่ากับการนวดทั่วไปนะคะ ทุกคน ถ้าใครไปนวดร้านใหญ่ๆ อาจจะเจอราคาแพงกว่านี้นะ ขอบอกไว้เลย <laughs> ก็วันนี้ขอตัวลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ แล้วก็จะทำผลงานดีๆออกมา ให้ทุกคนดูตลอดนะคะ ก็ พยายามเยอะๆนะคะ ทุกคนก็ใครที่ยังไม่ถึงโปรของไอ ยูทูบเบอร์นะคะ ยูทูบเบอร์ก็ ฝากโยมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวโยไปช่วยฟอนให้แล้วก็ คือเป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะ ทุกคนก็ วันนี้ขอตัวก่อน บ๊ายบาย ถ้าใครเจอโยแบบ ไปถ่ายยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยก็ ทักทายเข้ามาได้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ก็บ๊ายบาย ฝาก อี พี หน้าด้วยนะ บ๊ายบาย